สาเหตุของการตั้งนะโม หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เหตุใดการให้ทานหรือการรับศีลจึงต้องตั้งนะโมก่อนทุกครั้ง จะกล่าวคำถวายทานหรือรับศีลเลยทีเดียวไม่ได้หรือ พระอาจารย์มั่นได้แสดงธรรมเรื่องนะโมอย่างลึกซึ้งให้ฟัง เหตุใดหนอ นักปราชญ์ทั้งหลายจะสวดก็ดี จะรับศีลก็ดี หรือจะทำการกุศลใดๆก็ดี จึงต้องตั้งนะโมก่อน จะทิ้งนะโมไม่ได้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ นะโมก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญ ยกขึ้นพิจารณาได้ความปรากฏว่า นะคือธาตุน้ำ โมคือธาตุดิน พร้อมกับบทพระคาถาขึ้นมาว่า มาตาเปติสัมภโว โอทนะกุมมาตปัจจโย สัมภวธาตุของมารดาบิดาผสมกัน จึงเป็นตัวตนขึ้นมา เมื่อคลอดจากครรภ์มารดาแล้ว ก็ได้รับข้าวสุกและขนมกุมมาศเป็นเครื่องเลี้ยงจึงเจริญเติบโตขึ้นมาได้ นะเป็นธาตุของมารดา โมเป็นธาตุของบิดา ฉะนั้นเมื่อธาตุทั้งสองผสมกันเข้าไป ไฟธาตุของมารดาเคี่ยวเข้า จนได้นามว่ากัลละ คือน้ำมันหยดเดียว ณ ที่นี้เอง ปฏิสนธิวิญญาณเข้าถือปฏิสนธิได้ จิตจึงได้ปฏิสนธิในธาตุนโมนั้น เมื่อจิตเข้าไปอาศัยแล้ว กัลละก็ค่อยเจริญขึ้น เป็นอัมพุชะ คือเป็นก้อนเลือด เจริญจากก้อนเลือดมาเป็นนะคะ คือเป็นแท่ง และเปสี คือชิ้นเนื้อ แล้วขยายตัวออกคล้ายรูปจิ้งเหลน จึงเป็นปัญจสาขา คือแขนสอง ขาสอง หัวหนึ่ง ส่วนธาตุพระคือลม ทะคือไฟนั้น เป็นธาตุเข้ามาอยู่อาศัยภายหลัง เพราะจิตไม่ถือ เมื่อละจากกัลละนั้นแล้ว กัลละก็ทิ้งเปล่า หรือสูญเปล่า ลมและไฟก็ไม่มี คนตาย ลมและไฟก็ดับหายสาบสูญไป จึงว่าเป็นธาตุอาศัย ข้อสำคัญจึงอยู่ที่ธาตุทั้งสอง คือนโมเป็นดั้งเดิม ในการต่อมา เมื่อคลอดออกมาแล้ว ก็ต้องอาศัยณมารดา โมบิดา เป็นผู้ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงมา ด้วยการให้ข้าวสุกและขนมกุมมาศเป็นต้น ตลอดจนการแนะนำสั่งสอนความดีทุกอย่าง ท่านจึงเรียกมารดาบิดาว่า บุพพาจารย์ เป็นผู้สอนก่อนไกลๆทั้งสิ้น มารดาบิดาเป็นผู้มีเมตตาจิตต่อบุตรธิดาจะนับจะประมาณไม่ได้ มรดกที่ท่านทำให้กล่าวคือรูปกายนี้แล เป็นมรดกดั้งเดิม ทรัพย์สินเงินทองอันเป็นของภายนอก ก็เป็นไปจากรูปกายนี้เอง ถ้ารูปกายนี้ไม่มีแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ ชื่อว่าไม่มีอะไรเลย เพราะเหตุนั้นตัวของเราทั้งตัวนี้เป็นมูลมรดกของมารดาบิดาทั้งสิ้น จึงว่าคุณของท่านจะนับจะประมาณไม่ได้เลย ปราชญ์ทั้งหลายจึงได้หาละทิ้งไม่ เราต้องเอาตัวเราคือนะโมตั้งขึ้นก่อน แล้วจึงทำกิริยาน้อมไหว้ลงภายหลัง นะโมท่านแปลว่า นอบน้อมนั้น เป็นการแปลเพียงกิริยา หาได้แปลต้นกิริยาไม่ มูลมรดกนี้แลเป็นต้นทุน ทำการฝึกหัดปฏิบัติตน ไม่ต้องเป็นคนจนทรัพย์สำหรับทำทุนปฏิบัติ นะโมเมื่อกล่าวเพียงสองธาตุเท่านั้นยังไม่เต็มส่วน ต้องพลิกสระพยัญชนะเป็นมโนคือใจ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงได้ทั้งกายทั้งใจเต็มตามสมควรแก่การใช้ เป็นมูลฐานแห่งการปฏิบัติได้ มโนคือใจนี้เป็นดั้งเดิม เป็นมหาฐานใหญ่ ธรรมทั้งหลายมีใจถึงก่อน มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจ พระบรมศาสดาจะทรงบัญญัติพระธรรมวินัย ก็ทรงบัญญัติออกไปจากใจ คือมหาฐานนี้ทั้งสิ้น เหตุนี้เมื่อพระสาวกผู้ได้มาพิจารณาตามจนถึงรู้จักนะโมแจ่มแจ้งแล้ว มโนก็สุดบัญญัติคือพ้นจากบัญญัติทั้งสิ้น สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ต้องออกไปจากนะโมทั้งสิ้น เราได้รับมรดกจากนะโมคือบิดามารดาได้กำเนิดมาเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นชาติสูงสุด เป็นผู้เลิศ ตั้งอยู่ในฐานะอันเลิศด้วยดี คือมีกายสมบัติ วจีสมบัติ และมโนสมบัติบริบูรณ์ จะสร้างเอาสมบัติภายใน คือมรรคผลนิพพาน ธรรมวิเศษก็ได้ ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา มนุษย์นี้เองจะเป็นผู้ปฏิบัติถึงซึ่งความบริสุทธิ์ได้ สามารถนำตนเข้าสู่พระนิพพานอันบริสุทธิ์ได้แล